أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความ สันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปราน และ ทางนำจากพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบ แด่ท่านพี่น้องผู้ที่ติดตาม รับชมรับฟังรายการของเรา นะครับ ท่านพี่น้องครับ ผมขอให้ท่านพี่น้องนั้นได้ช่วยขอดุอาขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ให้ผมด้วยอย่างที่ผมได้เคยบอกพี่น้องโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนนี้ พี่น้องประกอบ อามัลอิบาดัต ทำความดีอย่างมากมายความดีต่างๆอย่างมากมาย ซึ่งผมอาจจะทำไม่เท่าพี่น้องก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เป็นคนรักคนดีทำอามัลอิบาดัตต่างๆมากมายเนี่ยอย่าลืมผมกับท่านอาจารย์อามิรอนาในดูอาของท่านด้วย สิ่งที่ผมต้องการให้พี่น้องขอก็ขออัลลอฮ์รับการถือศีลอดของผมของอาจารย์อามีนขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับอามัลอิบาดัตต่างๆที่ผมและอาจารย์อามีนทำ ด้วยเถิดขอต่ออัลลอฮ์นะครับช่วยขอให้อัลลอฮ์รับความดีต่างๆที่เราทำด้วย แล้วขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้มีสิ่งใดมาทำลาย ความดีที่เราได้ทำไป ได้ความดีที่เราอุตสาหะ อดทนพยายามได้ทำไปอย่าให้มีสิ่งใดมาทำลายความดีนี้และขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกโทษบาปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่ ให้กับเราด้วย อันนี้ผมฝากพี่น้องช่วย ขอให้เราทั้งสองคนด้วยไม่คิดอะไรมากไม่คิดค่าตอบแทนไม่คิดไม่อยากจะขอพี่น้องอะไรมากพี่น้องดูอาให้เราด้วย และอย่าลืมดูอาให้ทีวีมุสลิมได้ยืนหยัดอยู่ต่อไป ด้วยกับการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ยืนหยัดต่อไปด้วยกับการช่วยเหลือของอัลลอฮ์เพื่อจะเผยแผ่ แนวทางอะลิสซุนนะห์วันญะมาอะห์แนวทางซาลัฟพี่น้องอย่าลืมขอด้วยให้ทีวีมุสลิม นะครับ ใครจะเกลียดใครก็แล้วแต่ขอให้ทีวีมุสลิมได้อยู่ต่อไปด้วยกันแล้วกัน อ้าวเดี๋ยวตอนที่แล้วพี่น้อง ติดตามชม ใจจดใจจ่อเลยใช่ไหมว่าเราจะมาคุยโดยใช้วิชาการไม่ใช้อารมณ์ และตรงประเด็นไม่อ้อมไม่นู่นอ้อมอะไรต่ออะไรไม่ตรงประเด็นเราจะคุยแบบตรงประเด็นว่าทำไมอิควานไม่ใช่อะห์ลิสซุนนะห์เราจะคุยแบบสรุปนะแต่ถ้าพี่น้องต้องการข้อมูลแบบ เต็มที่เนี่ยติดต่อมาได้ข้อมูลเยอะแยะถ้าพี่น้องรู้ภาษาอาหรับนะไปพิมพ์ใน Google เนี่ยแล้วก็เว็บไซต์ที่เชื่อถือได้อุลามะเขียนหนังสือมาต่างๆมากมายแต่เราจะเอาคำโต้ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถ้าเขาจะป้องอิควานเนี่ยเราจะเอาคำโต้เขามาแย้งให้พี่น้องได้ดูได้เห็นว่าเขาอ้างมาอย่างนี้แล้วเราจะโต้กลับไปว่ายังไงดีเดี๋ยวผมจะเป็นฝ่ายถามอาจารย์อามีนเดี๋ยวให้อาจารย์อามีนได้พบปะทักทายพี่น้องก่อนนะครับเชิญครับอาจารย์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์อย่างที่ผมได้บอกในตอนที่แล้วว่าเราจะรู้ว่ากลุ่มไหนหลงไม่หลงเนี่ยดูกุรอานก่อนที่กุรอานกล่าวจบ
ชะรีฟ
ถ้ากุรอานไม่มีหะดีษ หะดีษมีไหมเช่นกอคอวาริดมี
คืออาจารย์ชริฟบางครั้งถ้ากุรอานกล่าวตรงๆก็ต้องมีคำอธิบายอีกว่ากลุ่มนั้นมันมีลักษณะอย่างไร
อุลามะสลัฟอธิบายต่ออีกถูกไหม
ใช่เช่นคอวาริดนบีพูดก็จริงเดี๋ยวบางคนว่าคอวาริดไม่มีแล้ว
อ๋อมองไม่เป็นมองไม่ออก
อย่างเงี้ย มองไม่เป็นอีก มันก็มึนอีกอย่างเงี้ยมึนอีกไม่รู้อะไรอุ้ย
เหมือนอีก ก็ต้องอาศัย
นั่นน่ะสิ
สลัฟอธิบายแล้วก็อาศัยอุลามามองอุลามาประจำ
ใช่ อุลามะที่เผชิญหน้ากับกลุ่มต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยของตัวเอง
มองว่ากลุ่มสมัยเรายังมีคอวาริชหรือไม่เนี่ย
ใช่
ทั้งที่นบีกล่าวเรื่องคอวาริชเอาไว้แล้วว่าเป็นกลุ่มที่นำสู่ไฟนรกเขาเลยฟิรกะตุนนารียะเป็นกลุ่มที่นำสู่ไฟนรกแต่กระนั้นก็ตามอุลามะประจำยุคสมัยเราก็ต้องมามองให้เราอีกทีหนึ่งว่าคอวาริชที่นบีกล่าวมา 1,400 ปีเนี่ย ปัจจุบันยังมีอยู่ป่ะกลุ่มนี้
มันกินถึงพวกไหนบ้าง
เรามองไม่ออกเห็นไหมเรามองไม่ออกทีนี้อาจารย์
ครับ
กลุ่มอิควานถ้าไปดูกุรอานไม่มีหะดีษไม่มีเพราะกลุ่มอิควานเพิ่งจะเกิดเมื่อไม่เท่าไหร่นะอาจารย์ประมาณ100
ไม่มี
กว่าปีนะที่ผ่านมา
ครับ
เมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมาพี่น้องไม่ต้องพูดสลับแล้วสลับเป็นพันปีที่แล้ว
คือ อาจารย์ชริฟเราย้ำอยู่เสมอนะ
อืม
การที่เราบอกว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไม่ใช่อะลิสุนนะห์เนี่ยนะ
อืม
เราพูดบนความหมายที่ว่าแนวทางกฎระเบียบ
อืม ครับ
นโยบายอุดมการณ์
ครับ
ของกลุ่มนั้นไม่ใช่อะลิสุนนะห์
อืม
ไม่ได้แปลว่าคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นลงนรกหมดไม่ใช่
ไม่ใช่ถูกต้อง
ไม่ใช่ เหมือนกันผมบอกว่าอาชัยรอไม่ใช่อะลิสุนนะห์เนี่ยพูดมาแล้วไม่ได้แปลว่า อิหม่ามที่เป็นอาชัยรอนี้ ไม่ใช่อะลิสุนนะห์เลย
คือมันต้องแยกให้ออกระหว่างแนวทางนโยบายกลุ่มกับตัวคนที่อยู่ในกลุ่ม
เพราะอย่างนี้ รัฐบาลบอกว่ารัฐบาลที่ไม่เอาทักษิณก็จะบอกว่ากลุ่มเสื้อแดง
อืม ครับ อืม
เป็นกลุ่มล้มเจ้า
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่อยู่ในเสื้อแดงนี่เป็นกบฏหมด
ทุกคนทุกรายละเอียดทุก
ล้มสถาบันหมดเลยมันคนละเรื่องอย่างนั้นอ่ะ
เป็นรายบุคคลเลยไม่ใช่
เนี่ยเวลาเรื่องดุนยาเนี่ยทำไมรู้เรื่องจังเรื่องศาสนาทำไมไม่เข้าใจ
รู้เรื่องจังใช่ไหม เออ
อ่ะทีนี้
ทีนี้อาจารย์
กลับเข้ามาว่า กลุ่มอิควาน
ผมจะตั้งโจทย์
ผมจะอธิบายก่อนว่าทำไมนักวิชาการถึงบอกว่าเขาออกจากอะลิซุนนะห์
อาจารย์อธิบายเ
เอา คร่าวๆนะคงไม่ต้องยกรายละเอียดหลักฐานอะไรกันสรุป
อาสรุปใครอยากได้ละเอียดติดต่อมา
ที่เราพูดเนี่ยผมดีใจอย่างหนึ่งนะอาจารย์ชริฟในไทยนี่ไม่มีอิควาน
แน่นะ
ฉะนั้นก็ตามที่เห็นก็ไม่มีใครบอกว่าไม่มีใครเป็นอิควานนะคือในไทยเนี่ยไม่มีอิควานฉะนั้นเวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยนะ
<laughs> โอเค
คิดว่าคงไม่มีใครค้าน
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์เพราะว่าไม่มีอิควานอยู่
อืม อืม
ส่วนถ้ามาค้านแล้วไม่ใช่อิควานผมไม่ขอคุย
โอ
เพราะว่าผม้จะคุยกับเจ้าตัวเดี๋ยวก็คุณจริงหรือเปล่าคือคุณเป็นอิควานจริงหรือเปล่าแล้วที่คือคุณไม่ใช่อิควานไง
อืม
คุณน่ะไม่ใช่อิควานทีนี้เวลาคุณมาพูดแล้วมันของจริงไหมล่ะเหมือนผมสมมติผมจะตีชีอะห์
อืม อืม
ถ้าชีอะห์บอกว่าไม่จริงตัวจริงของชีอะห์น่ะมาแก้ คือผู้รู้ชีอะห์มาแก้ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ชีอะห์
อ๋อ มาแก้ให้
เหมือนแต่ก่อนเวลาเราทำทีวีเรื่องชีอะห์คนที่โทรมาบางทีไม่ใช่ชีอะห์นะเป็นซุนนีที่ชอบชีอะห์อาจารย์ชริฟจำคนคนหนึ่งได้ไหมที่โทรมาอาละวาดกับผมอะ
อ่า อืม ได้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 
ชีอะห์ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนี้ชีอะห์ไม่ได้เชื่อนะกุรอานไม่ครบชีอะห์ไม่ได้ซุนนี
นี่ซุนนีซุนนี อ่า
ผมบอกว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นชีอะห์แล้วคุณไม่รู้อะไร
อืม
ผมไม่มีเวลาจะมาเสียเวลากับคุณ
อืม
เพราะว่าคุณไม่ใช่ชีอะห์
เพราะฉะนั้นคุณ
คือนั้นคุณ
ไม่ต้องดีกว่า
เรื่องของคุณไม่ฟังผมมาเรื่องของคุณ
คุณไม่ต้องฟังก็ได้งั้นอ่ะ
เอาชีอะห์แท้มาคุยฉะนั้นถ้าจะค้านขอให้เป็นอิควานแท้
เอาชีอะห์เลย ยืนยันตัวเองก่อนว่าท่านเป็นอิควานจริงๆ
เพราะว่าถ้าเป็นอิควานแท้ผมจะได้คุยกันรู้เรื่อง
อืม
จะได้คุยกันรู้เรื่อง
นี่เวลาคุยถามว่าเป็นอิควานเปล่า
ไม่ใช่
ตอบไม่ตรงไม่ใช่ตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นนะให้มันอย่างนั้นมันอย่างตอบไม่ตรงคำถาม
ไม่บางคนก็บอกไม่เป็น
บางคนบอกไม่เป็นเลยใช่ไหม
บางคนก็ไม่เป็นก็ไม่เป็นก็ออกไปก่อนผมจะคุยกับคนเป็น
อืม อืม
เพราะว่าคุณเนี่ยไม่เป็นอิควาน
อืม
บางทีสิ่งที่คุณบอกว่าผมพูดผิดคุณอาจจะผิดก็ได้เพราะคุณไม่ใช่เจ้าตัว
คุณไม่รู้ดีเท่า
คุณไม่รู้ดีกว่าเจ้าตัวฉะนั้นเอาเจ้าตัวมาจบ
อืม ครับ
ทีนี้สาเหตุที่มีการวิจารณ์ว่ากลุ่มอิควานมีนโยบายไม่ตรงกับอะลิสุนนะห์
อืม
หนึ่งกลุ่มอิควานมองว่าการพูดเรื่องอะกีดะห์เนี่ยสร้างความแตกแยก
อันนี้หลักฐานเลย
ไปถามเขาดูแล้วกันคนที่เป็นอิควาน
อืม
ว่าจริงไหมที่พูดเนี่ยกลุ่ม
อันนี้อาจารย์ต้องแยกอันนี้คือนโยบายกลุ่มนะ
คือนโยบาย
แนวทางเขานะ
คือแนวทางเขา
ส่วนคนที่อ้างตัวเองเป็นอิควานไม่เห็นด้วยกับข้อนี้
บางทีอาจจะเอาบางข้อบางข้อไม่เอานี่เรื่องของคน
อาจารย์มันแบบนี้เหมือนกับชีอะห์เนี่ย
ชีอะห์นั่นแหละ
กุรอานครบไหม ถ้าแนวทางนะไม่ครบกุรอานไม่ครบ
คืออาจารย์ชริฟคนที่ด่าชีอะห์ว่าชีอะห์เนี่ยรับประทานอุจจาระอิหม่ามรับประทานดินกัรบาลากุรอานไม่ครบเนี่ยชีอะห์ที่ไม่เชื่อก็มีตกลงนี่ไม่ต้องพูดใช่ไหม
อาจารย์ ใช่ผมกำลังจะบอกว่า
นั่นแหละ
คนที่เป็นอิควานแล้วไม่เห็นด้วยกับข้อนี้ของอิควานคือถ้าพูดอะกีดะห์จะสร้างความแตกแยกเนี่ยถ้าคนที่เป็นอิควานเขาไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายข้อนี้อันนั้นเรื่องของคุณ
ครับ คุณไม่เห็นด้วยนะเรื่องของคุณแต่คุณกล้าปฏิเสธว่าที่ผมพูดนี่ก็ไม่ใช่อิควาน
คือประเด็นอยู่ว่าที่ผมพูดเนี่ยเป็นนโยบายอิควานใช่ไหม
ที่แล้วคุณจะบอกที่ผมพูดนี่เป็นนโยบายยิว
อืม
อื่นจะอิควานไม่ใช่มันก็อิควานเหมือนกันอิควานอีกแบบอิควาน่ต้นขั้ว
ใช ต้นขั้ว
เหมือนชีอะห์ต้นขั้วนี่คืออะไร
ปฏิเสธกุรอานว่าไม่ครบ
กุรอานไม่ครบซอฮาบะห์เป็นกาเฟรแต่ชีอะห์อาวามบางคนเชื่อว่ากุรอานครบ
ใช่ ครบใช่
ผู้นำชีอะห์บางคนเคยท้าสาบานบอกว่ากุรอานครบ
ก็ยังท้ามาแล้ว
ผมบอกว่าคุณท้าในความเชื่อของคุณ
แต่ว่าเราเอาหลักการของคุณ
คุณต้องท้าว่าไม่เคยมี
อิหมัมท่านใด
อิหม่ามของคุณดิ
ที่บอก
ที่บอกว่ากุรอานไม่ครบคุณต้องสาบานอย่างนี้ไม่ใช่เอาคุณ
เนี่ยเห็นไหมการโต้เห็นไหมไม่ใช่เอาตัวเองมาสาบานตัวเองไม่ใช่แนวทาง
ใช่
คือแนวทางหมายความว่าสิ่งที่อิหมัมมาก่อนคุณน่ะเขามีแนวทางแบบนี้แต่คุณสวนกับเขาเรื่องของคุณแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
ใช่ อาจารย์ชริฟคนที่เป็นตับลีกไม่ได้ยอมรับตับลีกไปทุกอย่างตับลีกบางคนไม่เอาเล่มเขียวนะบอกว่าไม่อยากใช้แล้วอยากจะใช้เล่มอื่น
ใช่ไหม แต่คำถามปฏิเสธได้ไหมว่าเล่มเขียวเป็นของตับลิก
เล่มเขียวเป็นของตับลีก
ปฏิเสธไม่ได
ไม่ใช่ไม่ได้เนี่ย
้ ฉันใดก็ฉันนั้นอ่ะอิควานข้อที่หนึ่ง
คือมองว่าการฟื้นฟูอะกีดะห์เนี่ยไม่ใช่หนทางที่คนจะทำ
อืม
ปฏิเสธสร้างความแตกแยก
อืม
ฉะนั้น อิควานจึงปฏิเสธการเรียกร้องคนไปสู่เตาฮีด
อืม
เมื่อปฏิเสธคนการเรียกร้องคนไปสู่เตาฮีดอิควานก็เลยไม่คิดจะอะไรกับอาชัยรอ
อ๋อ
เพราะอาชัยรอนั่นคือเป้าหมายในการเรียกร้อง
อืมอืมอืม
อ่ะสอง
สองนะ
อิควานไม่มีนโยบายการฟื้นฟูซุนนะ
นี่นโยบายนะ
ใช่ไม่มี
อืมกฎหลักคำสอนแนวทางเขาอืม
เดี๋ยวย้ำอีกทีบางคนก็ผู้นำอิควานบางคนเคยเผยแพร่ซุนนะ
อืม แต่นั่นตัวเขา
ก็นั่น
พี่น้องต้องแยกให้ออกนะถึงบอก
กับ แบบเมื่อกี้อธิบายไปแล้วมันแบบเมื่อกี้
แบบตะเกียแบบตะเกีย พี่น้องเอาแบบตะเกียนะไม่ต้องไม่ไหวมาอธิบายแบบทุกข้อแล้วอ้าวข้อที่2ใหม่ดิยังไงนะ
ไม่ไหว ใช่ อิควานไม่มีนโยบายฟื้นฟูซุนนะ
อืมโอเค
จากบิดอะห์ สาม เน้นสมานฉันท์เนี่ยกลุ่มหลงผิด
ทั้งหมด
กับชีอะห์ก็เคยมาแล้ว
อืม
ที่มาแตกในถามจริงๆนะทุกวันนี้ที่แตกและทะเลาะกับชีอะห์เนี่ยเพราะเรื่องซีเรียใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องว่าอะกีดะห์อะลิสุนนะห์ไม่ยอม
คือ ท่านเป็นศัตรูหรือออกมาต่อต้านชีอะห์นี่เพราะเรื่องซีเรียใช่ไหมไม่ใช่เพราะเรื่องอะกีดะห์เหรอ
อืม
แล้วถามว่าถ้าวันหนึ่งซีเรียมันเคลียร์กันได้แล้วจะกลับมาอีกไหมล่ะ
เนี่ย
น
มันแสี่ดงอะไรอยู่ในใจอ่ะใช่ไหม
แหละมันยังไงตรงนี้มันยังไงนี่ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ผู้นำอัซฮัดอาชัยรอเนี่ยออกมาล้มมุรซี
อืม อืม
เริ่มจะไม่เอาอาชัยรอเริ่มจะวิจารณ์แล้วว่าอัซฮัดนี่เป็นศัตรูอิสลามมีนะ
อ๋อมีเลยนะเอาแล้ว
อยู่ตั้งเนี่ยอยู่ตั้งนานไม่วิจารณ์
อยู่ตรงนั้นแต่เวลาเกิดเรื่อง
เวลาเกิดเรื่อง
เขาเรียกว่า
มาอีกแล้ว
ฉวยโอกาสเลย
ช่วยโอกาส
ใช่ไหมสร้างภาพ
อย่าให้ผมเห็นวันที่ออกมาโจมตีกันเรื่องซีฟัตนะโอ้โหละอายมาก
เออ
ละอายมากอ่ะข้อที่สี่
เอาจัน ข้อที่สี่
เป็นกลุ่มที่เน้นการโค่นล้มการปกครองในโลกมุสลิม
ล้มผู้นำมุสลิม
ใช่ซึ่งถือเป็นการสร้างความวุ่นวายของจริง
อืมนี่ค้านต่ออะลิสุนนะห์เลยเนี่ย
แล้วก็ห้า กลุ่มอิควานไม่มีการยืนยันเป็นลายลักษณ์ว่าพวกเขาจะตามสลัฟ
หืม
ไม่มีการยืนยันเป็นลายลักษณ์
อาจารย์ก็ผมเห็นคนที่อ้างตัวเองเป็นอิควานบอกผมเอาสลัฟ ก็หลายคนเนี่ยนะอาจารย์นะสุดท้ายก็หลายแต่ว่านโยบายกลุ่มแนวทาง
ก็หลายคนอีกหลายคนอีก คือมันจะเป็นอย่างนี้ว่า
ชัวร์นะอาจารย์นะอืม
ไม่มีการประกาศในหมู่สมาชิกให้เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ว่ากลุ่มเราเป็นกลุ่มที่ขอรับความเข้าใจจากสลัฟอะไรที่สลัฟเชื่ออย่างนี้ห้ามเชื่อตาม
อาจารย์ก็ฮัสซันบรรนาเดี๋ยวเขาจะบอก ฮัสซันบรรนาเคยพูดไว้ไม่ใช่เหรอ
ฮัสซันบันนาเคยบอกว่าฉันจะตามสลัฟและสลัฟของฮัสซันบันนาคืออะไรคืออาชัยรอ
อ๋อ
นั่นแหละ ฮัสซันบันนาว่าการดูอาต่ออัลลอฮ์โดยอาศัยคนวาลีเป็นสื่อกลางเนี่ยคีลาฟ
อืม อืม โอ้โหนี่ของเราที่ชิริก
ขัดแย้งกัน เราไม่ว่ากัน
ของเราอะลิสุนนะห์นี่ชิริกใหญ่นะ
ภาษาไทยก็มีนะเล่มนี้สารแด่ผู้รับใช้อิสลามมีอยู่หน้าหนึ่ง
อืม อ๋อเขาจะเอาสลับแหละแต่ว่าเอาแบบไม่รู้
แต่สลัฟของเขาคืออาชัยรอ
อืม
สลัฟของเขาคืออาชัยรออ้างอิหม่ามอัลรอซีผมก็อ่านดูในวรรคหนังสือมัจมุอรอซาอิลของอิหม่ามฮัสซันบันนาเนี่ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่าเราจะตามสลัฟและก็ยกอิหม่ามฟักรุดดีนอัลรอซีมาอย่างนั้นอย่างนี้
อิหม่ามฟักรุดดีนไม่ใช่สลัฟ
นั่นหัวหน้าอาชัยรอนั่นแหละแสด้งว่าสลัฟที่อิหม่ามฮัสซันบันนาจะเอาคือสลัฟของอิหม่ามรอซีกับอาชัยรอ
โอ โห อาชัยรอ อาชัยรออืม
นั่นแหละทีนี้
อืม อ้าว
อัสยิดกุตุบผู้นำของนี่มันนี่ ฮัสซันบันนาเองก็ยอมรับตัวเองว่าเป็นซูฟี
อืม
คนที่ปฏิเสธว่าฮัสซันบันนาไม่ใช่ซูฟีนี่อ่านไม่หมด
อืม
เจ้าตัวนี่เขียนยืนยันพี่น้องเข้าไปในเว็บไซต์นะ
อืม
พิมพ์ Google พิมพ์คำว่าการเป็นซูฟีของท่านฮัสซันบันนา
ภาษาอะไร
ภาษาไทย
อืม
นักวิชาการคนหนึ่งฝ่ายอาชัยรอนเนี่ยจบไคโรเขาเขียนบทความนี้
ยืนยันเลย
การเป็นซูฟีของฮัสซันบันนาฮัสซันบันนายืนยันเองว่าฉันเป็นซูฟีชาซุลียะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็น สาขาหนึ่ง
ซูฟีตาริกัตชาซุลียะ
ตะริกัต สายหนึ่งสายหนึ่ง
บ้านเราเนี่ยกอดรียะ
สายหนึ่งชาวซูรีบ้านเรามีนะอาจารย์แถวมิน
ใช่ มีใช่ไหม ใช่ไหมเขาเป็นซูฟีสายนี้คือจะมาอ้างว่าซูฟีของฮัสซันบันนาซูฟีขัดใจนี่ไม่ใช่นะนี่เนี่ยชาซุลียะขัดไหนอ่ะ
ผมเคย ผ่านไป อืม
ขัดใจมันก็ขัดกันหมดทุกพวกกันแหละ
เป็นสายหนึ่งของซูฟีเลยชาวซูรีเนี่ย
ซัยยิดกุตุบ
อืม
นักวิชาการเป็นซัยยิดกุตุบเป็นนักคิดของกลุ่มอิควาน
อืม
นักวิชาการได้วิจารณ์เขาหลายเรื่องอย่างน้อยที่สุดซัยยิดกุตุบเนี่ยด่าซอฮาบะห์
อืม
ด่าท่านมุอาวิยะห์ด่าท่านอุสมาน ด่าท่านตอลฮะห์บินซุบัยร
อืม
บอกว่าท่านอุสมานเนี่ยไปยักยอก เขาเรียกไบตุลมานเอาไปให้ลูกเขยเอาไปแต่งอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งบอกว่าการก่อกบฏ
อืม
ของกลุ่มอับดุลลอฮ์อิบนุซาบะหัวหน้ายิวในสมัยนั้นนะที่ก่อกบฏล้มอำนาจอุสมานเนี่ยเป็นกบฏอิสลามเป็นจิตวิญญาณอิสลามอะไรก็ไม่รู้
อืม เขาเป็นว่า อย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห อุลามะเตือนแต่เขาไม่เชื่อเขาไม่ฟัง เชคอามัดชากิด
ใช่
เตือนแต่เขาก็ไม่ถอยไม่เปลี่ยนในสิ่งที่เขาได้สอนเอาไว้
ครับ
เนี่ยก็โดน
นั่นแหละเอาไปว่าคร่าวๆประมาณนี้แหละ
วิจารณ์เยอะเลย อืม
จริงๆมันมีอีกเยอะกว่านี้แต่กลัวพี่น้องจะไม่รู้เรื่องจะไม่เข้าใจ
อ้าวอาจารย์อีกสักทีหนึ่งอีกวานที่ค้านจากลิสุนนะเลย
ปฏิเสธแนวทางการฟื้นฟูอะกีดะห์
อะกีดะห์ สอง
สองอะไรแล้วล่ะแม่พูดไปจนลืม
สองเรื่อง
ปฏิเสธการฟื้นฟูซุนนะห์ก่อน
ฟุซุนนะ
สาม
สมานฉันท์
เน้นสมานฉันท์ในกลุ่มบิดอะห์
อืม
คือเน้นเอาแต่ได้ไว้ก่อนอะไรนำไปสู่ ผลประโยชน์ก็เอาใช่ไหม
อืม
สี่ก็คือ
คนล้มผู้นำ
คนล้มผู้นำ
อืม
ถือแนวคิดการเมืองเป็นใหญ่
การเมืองเป็นใหญ่
การเมืองเหมือนจะเป็นอุซูลไปแล้ว มันจะเป็นรากฐานของศาสนา อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ห้าก็คือไม่มีการยืนยันอย่างเป็นลายลักษณ์ว่า
ตามสลับ
จะตามสลัฟคือสลัฟที่พวกเราสลัฟที่วะฮบีนั่นแหละ
อืม
ที่เราพูดในสุนนะด้วยกันนะ
อืม
คนที่ไม่ใช่วะฮบีเนี่ยนี่ยกเว้น
สลับกับอิหม่ามอะหมัดอ่ะ
สลัฟนั่นแหละ
สลับแบบสลับจริงๆอ่ะ
สลัฟจริงๆสลัฟจริงๆไม่ใช่สลัฟไหนอะสลัฟแบบนี้ยาดุลลอฮ์ฟาวกอไอดีฮิม
อืม อืม
พระหัตถ์ของอัลลอฮ์อยู่เหนือมือของบรรดาซอฮาบะห์
อืม
บางคนบอกว่าสลัฟนี่ยังไงรู้ไหม
อืม
ยาดุลลอฮ์ฟาวกอไอดีฮิมยาดุลแปลไม่ได้
อืม
แปลไม่ได้ฉะนั้นเวลาแปลกุรอานก็ต้องแปลว่ายาดุลของอัลลอฮ์อยู่เหนือมือซอฮาบะห์นี่บางคนว่าสลัฟเป็นอย่างนี้และฮัสซันบันนาผู้นำอิควานก็บอกว่าเนี่ยสลัฟเป็นอย่างนี้
อืม อ๋อ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นมูฟาวิดอห์เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าอาชัยรอมูฟาวิดอห์
อืม อืม อืม
ซึ่งอิบนุตัยมียะห์ได้วิจารณ์ว่าเป็นกลุ่มที่อันตรายที่สุด เพราะกลุ่มนี้ทำให้อัลกุรอานไม่มีความหมายไปหลายต้นเลย
อืม คือไม่มีความหมายมีแต่ตัวอักษร
ไม่มีความหมาย แม้กระทั่งอิหม่าม
อืม
อัซซาบีดีอัลมุรตะฎออัชชาฟิอี
อืม อืม
ท่านบอกว่าคนที่พูดอย่างนี้ ท่านอ้างคำพูดอิหม่ามกุชัยรีอีกทีท่านบอกว่าคนที่พูดอย่างนี้จะบอกนบีไม่รู้กุรอาน
อืม อืม
แปลไม่เป็นนะ
แต่ไม่เป็นไม่รู้ความหมาย
นี่
ถ่ายทอดให้ซอฮาบะห์ไม่ได้อ้าวอาจารย์มันจะมีคำถามต่อไป
อันตรายอ่ะ เข้าเรื่องทีนี้ด้วยเหตุนี้เอง
เข้าเรื่อง อืม
นักวิชาการอาวุโสของโลกมุสลิม
อืม
เชคอับดุลอาซิซบินบาสเชค มุฮัมมัดนาซิรุดดีนอัลอัลบานีเชค
อืม
ซอเลห์อาลีเชค
อืม
เชคอุซัยมีน นั่นแหละพวกนั้นแหละเชคมุกบิดบินฮาดีอะไรเหล่านี้เนี่ย
อืมอืม ครับ
ได้ตัดสินว่าอิควาน แนวทางของอิควานนั้นไม่ใช่แนวทางของอะลิสุนนะห์
อาจารย์มีคำถามมีคนแย้งมาอย่างนี้ว่า อุลามะซาอุดีเท่านั้นแหละ ที่บอกว่าอิควานไม่ใช่อะลิสุนนะห์ อุลามะซาอุดีเท่านั้นแหละที่บอกว่าอิควานไม่ใช่อะลิสุนนะห์เพราะ อุลามะซาอุดีเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ฟังก่อนสิเขาแย้งมาเนี่ยเพราะอุลามะซาอุดีเนี่ยเขากลัวกษัตริย์เขาอยู่ภายใต้อำนาจกษัตริย์ถูกกษัตริย์สั่งใช้มาก็ต้องฟัตวาตามนั้น
เข้าใจ คือมันมีหลายประเด็นซ้อนอยู่ในคำพูดนี้
อ้าวอาจารย์ขยี้ให้ละเอียดเลยอ้าว
ขยี้ ประการที่หนึ่ง ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนที่คนบอกว่าอุลามะซาอุดีเท่านั้นแหละที่บอกว่าอิควานไม่ใช่อะลิสุนนะห์เนี่ยนะ
อืม อืม
เอาให้เคลียร์ตกลงอุลามะซาอุดีบอกใช่ไหมว่าอิควานไม่ใช่อะลิสุนนะห์
ใช่อุลามะซาอุดีบอก
เพราะอะไรบางคนเนี่ยที่ป้องอิควานเนี่ย
อืม
บอกว่าไง อุลามะไม่ได้พูดผมเข้าใจผิด
ไอ้ไม่พูดได้ยังไงว่าพูดชัดๆกันอยู่อัลลอฮ์
ฉัน อ่านไม่ครบ
อาจารย์
ไม่รอบคอบ
คนที่อ้างนี่
งั้นแหละกับอิควานทั้งสองฝ่ายงั้นเอาเคลียร์กันจะเอายังไงตกลงเชคบินบาสเนี่ยบอกหรือไม่บอก
อืมอืม บอก
เพราะว่าบางคนบอกเชคบินบาสไม่ได้พูดผมเข้าใจผิด
โอ้โหเขาพูดชัดๆเลยอาจารย์นะ
นี่ จะเอายังไงนี่ถามจี้ให้รู้เรื่องนะ
ผมตอบเลยเนี่ยอาจารย์คือชัดอุลามะซาอุดีพูดชัดเลยอีกว่าไม่ใช่อะลิสุนนะ
เพราะบางคนเขียนแถลงการบอกว่าผมอ่านไม่หมดเชคบินบาสไม่ได้พูด
แต่ไม่ได้โต้เลยโต้ไม่ตรงประเด็นเลยอะ
แค่นี้เนี่ยนี่แหละ
โต้ให้ตรงประเด็นดิ
แต่คนที่เป็นอิควานเองบอกว่าเชคบินบาสพูดแต่ถูกบังคับตกลงจะเอายังไง
อุลามะซาอุดีบอกว่าอิควานเป็นอะลิสุนนะเพราะถูกบังคับกษัตริย์บังคับเป็นอุลามะกษัตริย์อยู่ใต้กษัตริย์เดี๋ยวเอาให้ละเอียดเลยอาจารย์
อ่ะ ประการที่หนึ่งถ้าผมจะโต้นะ
เดี๋ยว 3นาทีเอาเท่ามีเวลาก่อนเอา
อาจารย์ชริฟ
จะโต้ว่าไงเนี่ยเอา
หลักของการวิจัยทางวิชาการที่เป็นวิทยาศาสตร์นี่คืออะไร
วิทยาศาสตร์นะ
ที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็นเชิงประจักษ์อาลาบาซีรอตินที่อัลลอฮ์บอกว่าอยู่บนหลักฐานอันประจักษ์แจ้งเวลาเราดะวะห์คนเนี่ยอยู่บนหลักฐานอันประจักษ์แจ้ง
เป็นวิชาการ ชัดแจ้ง อืม
หลักการวิจัยที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ
อืม
คืออะไร จะอ้างอะไรต้องมีหลักฐาน จะอ้างอะไรต้องมีหลักฐานไม่ใช่อ้างนะเป็นหลักฐาน
อาจารย์กำลังจะสื่ออะไรเนี่ย
จะอ้างอะไรต้องมีหลักฐานเดี๋ยวจะบอก เหมือนอัลลอฮ์กล่าวในกุรอานนะกุลฮาตูบุรฮานะกุมอินกุนตุมซอดิกีน
อืม อืม
พวกยะฮูดอ้างว่าฉันจะเข้าสวรรค์
อืมยิว
อัลลอฮ์บอกหลักฐาน
ยิวกับคริสต์บอกไม่มีใครได้เข้าสวรรค์นอกจากยิวและคริสต์เท่านั้น
ใช่นอกจากยิวและคริสต์
อัลลอฮ์คนไหน
พวกเขาเท่านั้นที่เข้าสวรรค์ได้
ไหนหลักฐานอัลลอฮ์ถาม
อัลลอฮ์บอกว่าเอาหลักฐานมา
กุลฮาตูบุรฮานะกุมอินกุนตุมซอดิกีน
ถ้าท่านเป็นผู้สัตย์จริงอาจารย์ชริฟสังเกต
ใช่ อืม
ยิวอ้าง
อืม ใช่
อัลลอฮ์บอกว่าอย่าเพิ่งอ้างเอาหลักฐานมาก่อนแล้วค่อยมาอ้างทีหลัง
เอาหลักฐานมาก่อน อืม
เนี่ยเหมือนกัน
ครับ
การวิจัยที่เป็นวิทยาศาสตร์ ที่เป็นสมัยใหม่ที่เป็นเชิงประจักษ์ที่เหมาะกับโลกสมัยใหม่คนก้าวหน้าแล้วเนี่ยจะพูดอย่างนี้ต้องเอาหลักฐาน
ว่า
ว่าไหนหลักฐานการบังคับหลักฐานว่าอุลามาถูกแทรกแซงอย่างนั้นอย่างนี้ไหน
อุลามะซาอุดี ให้ตรงประเด็นด้วยนะอย่าโยงนะ
ให้ตรงประเด็น อย่าโยง
กูจะโยงเหลือเกินอะไรโยงก็จะโยงเหลือเกิน
ใช่อย่าโยง ไม่ใช่อ้างลอยๆอย่างเงี้ยแบบนี้วิจัยไม่ได้
อย่างนี้ไม่ทันสมัย
แบบนี้ไม่ใช่วิชาการของอิสลามและวิชาการสากลที่โลกยอมรับเขาไม่ยอมรับ
โอ้นี่ล้าหลังนะพูดแบบนี้ล้าหลังอาจารย์เดี๋ยวล้าหลังหมดเวลาเลยเดี๋ยวมาละ
ล้านหลังล้านหลังมาก สรุปง่ายๆเหมือนชีอะห์อ้างว่าไงรู้ไหม ชีอะห์อ้างว่าหะดีษที่ซุนนีใช้ที่ผมเคยอธิบายไปแล้วระบบหะดีษที่ซุนนีใช้ กษัตริย์ของบันีอุมัยยะห์ผลิต
โอ้โห
ซอฮาบะห์โดนบังคับ
เหมือน
เหมือนเลย
เลยกษัตริย์บังคับ
นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่ชีอะห์อ้างอีกบริบทหนึ่งแต่กษัตริย์เหมือนกัน
ใช่
ไอ้เราก็บอกไหนหลักฐาน
ในหลักฐาน
คำพูดคุณเนี่ยไม่ใช่หลักฐานนะ
เนี่ยชีอะห์นี่เป็นกลุ่มที่ไม่มีวิทยาศาสตร์มาก่อนแล้ว วิทยาศาสตร์ในที่นี้หมายถึงไม่มีการสอบสวนเชิงประจักษ์
โอเคเอาเดี๋ยวยังไม่จบประเด็นนี้ยังไม่จบพี่น้องหมดเวลาก่อนแล้วน้องติดตามชมตอนต่อไปดิพี่น้องเวลาออกอากาศบางทีมัน ไม่แน่นอนนะพี่น้องก็ต้อง5 โมงถึง6 โมงอินชาอัลลอฮ์รายการเรามาแน่
อยู่แถวๆนี้แหละ
อยู่แถวๆเนี่ยอยู่5 โมงบางทีเราคุมตารางเองไม่ได้นะทางทีวีบางทีก็มีอะไรแบบกระทันหันก็มาอัพพี่น้องด้วยเรามาอัพแทนเลยกันเพราะฉะนั้นรายการเราเนี่ย5 โมงถึง6 โมงอินชาอัลลอฮ์ชัวร์ นะเอาละยังไม่จบเรื่องกษัตริย์นี่ยังไม่จบเดี๋ยวเรามาติดตามชมในตอนต่อไปสำหรับประเด็นนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกหลายประเด็นเลยไม่รู้จะจบกันหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรนอกรอมฎอนยังได้ทั้งหมดเวลาไปก่อน วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์